อยู่ทุกคน มาทุกคนเหยื่อลุงพันธุ์ ตัวแรกมาแล้ววันนี้บ่อลุงหมอ
โอ้วันนี้ แดดโคตรดีเลยทุกคนมา ผมเอฟิชชิ่ง จะพาทุกคนมาตกปลาที่บ่อตกปลาลุงหมอครับผม ซึ่งบ่อลุงหมอเป็นบ่อหมายธรรมชาตินะครับแต่เสียค่าคันก็ คันละห้าสิบบาทตอนนี้ น่ามาลองครับเพราะว่า จากผลงานที่ผมตกที่เห็นถ้าเกิดคนติดตามเพจจะเห็นอยู่ว่าเฮ้ยสายนางฟ้านะทุกคน โอเคทุกคนวันนี้ผมมากับเหยื่อลุงพันธุ์เหมือนเดิมครับผม แล้วตอนนี้ลุงพันธุ์ มีทั้งสูตรหนึ่งที่ผมทำแล้วก็ มีสูตร ทู in วัน ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูทุกคน อ่า ทู in วัน ก็คือเป็นสูตรที่ถ้าเกิดใครดูคลิปคลิปดูคลิปที่ผมไป battle กับลุงพันธุ์นะครับ ซึ่งคลิปนั้นน่ะจะเป็นการทดสอบเหยื่อด้วยว่า ระหว่างสูตร หนึ่งกับสูตร ทู in วัน น่ะ ปลาอันไหนกินดีเหมือนกันกินดีกว่ากัน แล้ว คลิปนั้นน่ะเราจะตกที่เดียวกันหลุมเดียวกันเลย จะดูอาการว่าการเข้าเหยื่อของปลาจะเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าใครดีกว่ากัน ก็สรุปก็คือ กินเหมือนกันครับลุงพันธุ์ออกแบบเหยื่อได้ กินไม่ต่างกันเลยแค่วัตถุดิบใช้กันคนละตัวเท่านั้นเอง โอเคทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปบ่อลุงหมอบ่อตกปลาเคี้ยวๆกับเหยื่อลุงพันธุ์ว่าวันนี้ ผมจะได้ตัวหรือเปล่าทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่าปะ
โอเคครับทุกคนเป็นไงหมาย ผมลงเบ็ดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา เก้าโมงพอดีเลยมั้ง เก้าโมงเป๊ะเลยทุกคนลงเบ็ดเก้าโมง โอเคบ่อลุงหมอ วันนี้แดดเปรี้ยงเลย แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูลมไม่มีก็ มันอบๆนะฮะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยดีกว่าหมายนี้ปลาเขี้ยว แล้วเหยื่อลุงพันธุ์จะทำให้ผมได้ตัวหรือเปล่าครับทุกคนไปลุยกันดีกว่าปะ ปลาก็เลยพอจะเข้าบ้าง ปกติผมนั่งหงอย อ๋อ อ๋อ ก็จะแจ้งมาแน่เลย แล้วเขามาซ้ำอีกวัน จะได้ อยู่ทุกคน มาแล้ว หนักหนัก ที่ช้อนก่อน มาแล้วหนึ่ง มาทุกคนเหยื่อลุงพันธุ์ ตัวแรกมาแล้ววันนี้บ่อลุงหมอ น่าจะประมาณโลสองนะครับตัวนี้ อยู่ อยู่ทุกคน ใส่สวยอุ้ย หลุด อุ้ย หลุดเรียบร้อย ผ่านไปผ่านมาหลุดเลย มีวันนี้แหละที่มาแล้วแดดดี ปลาก็เลยพอจะเข้าบ้าง ปกติผมนั่งหงอยวันหนึ่งกินสองที ดีนะได้ตัว
งั้นผมมาตกเก้าโล
อ๋อ น่าจะเจ้านั้นแน่เลย แล้วเขามาซ้ำอีกวันหนึ่ง เนี่ยต้องยกให้มันลอยมาอย่างเงี้ยนะฮะอย่าให้มันจม จมแล้วมันเข้าต่อ มาอีกหนึ่งทุกคน แล้วแล้วค่อยมาหว่านมาข้างหน้าได้ เรียบร้อยขอบคุณมากครับ
ใช้สวยเลย
โอ้ยแถวนี้น้ำ โลขวา มาทุกคน นางฟ้าลุงหมอมาอีกแล้ว วันนี้แดดดี อ๋อเข้าต่อเลย พันหมด นะครับหลุดต่อหวานได้ <laughs> มีพลังมีพลัง โอเคเดี๋ยว มา ทุกคน มาอีกหนึ่งตัวครับ นางฟ้าบ่อลุงหมอ มาแล้วปลานิล โอเค อีกหนึ่งตัวครับทุกคนไซส์เจ็ดแปดขีด <laughs> มาอีกหนึ่งครับอ้วนๆเลย ปลาบ่อลุงหมอนี่ อ้วนมาก โอเคครับทุกคน สี่โมงแล้ววันนี้ ลงเบ็ดตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงที่บ่อลุงหมอ มาส่งงานกัน ได้นางฟ้ามาสองตัวมั้ง ดูกัน มาครับงานเหยื่อลุงพัน เม็ดโฟมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่กี่ตัวครับแต่ไซส์โหด น่าจะได้ไซส์โลขึ้นมาสามตัว โหไซส์ดุมากบ่อลุงหมอ ไม่ต้องไปอ่างเลยทุกคน ตกที่นี่พอ มา กับเหยื่อลุงพัน วันนี้ที่บ่อลุงหมอ ลาไปก่อนครับทุกคน